สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆน่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูสมคิดจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นะคะ หนูน้อยน่ารักนะคะ หนูน้อยน่ารักเป็นการรวมมารยาทของเด็กๆนะคะ มารยาทที่หนึ่งเลยเด็กๆมาดูกันนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารของเด็กๆนะคะ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ มีจาน มีช้อน มีส้อม มีถ้วยกับข้าว มีแก้วน้ำ มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เราจะดูแต่ของเราไม่ไปดูไม่สนใจของคนอื่นนะคะ รับประทานเคี้ยวแบบนุ่มๆไม่เสียงดัง ไม่คุยกันในเวลารับประทานอาหารนะคะ ไม่เล่นกันนะคะ เด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ ไม่เล่นกันเวลารับประทานอาหารนะคะ มารยาทที่สองนะคะ มารยาทในการฟัง มารยาทในการพูด มารยาทในการฟัง เด็กๆต้องฟังก่อนว่าผู้พูดเขาพูดอะไร เราต้องฟังให้รู้เรื่องนะคะ มารยาทในการพูด เราก็พูดให้มีคำสุภาพคำลงท้ายว่าค่ะ เด็กชายครับนะคะ คุณพ่อขาคุณแม่ครับนะคะ ต่อไปมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่คุณครูสมคิดจะสาธิตให้ดูนะคะ สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ ยืนอยู่ นะคะ เด็กๆเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่มือแนบลำตัวก้มหลังเล็กน้อย เดินเดินเดิน พอผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วหนูก็เงยขึ้นมาแล้วเดินปกติ นะคะดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เท้าชิดมือแนบลำตัวก้มลงไปเล็กน้อยเดินเดินเดินเวลาผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วหนูก็ยืนขึ้นลำตัวปกติแล้วก็เดินไปปกตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเดินผ่านผู้ใหญ่ถ้าเกิดผู้ใหญ่นั่งอยู่นะคะ คุณครูสมคิดแนะนำ ให้เดินเข่า เดินเข่าแบบไหนดูนะคะเด็กๆนั่งลงให้เข่าอยู่กับพื้นมือแนบลำตัว เดินไป เดินผ่านผู้ใหญ่เสร็จแล้วให้หนูลุกขึ้นยืนตัวตรงเดินปกตินะคะ เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะ นั่งลง มือแนบลำตัว เดินเดินเดิน เมื่อผ่านผู้ใหญ่เสร็จแล้ว ให้เด็กๆยืนทรงตัว ตรงแล้วเดินปกติ ท่านี้เขาเรียกว่าเดินเข่านะคะ เด็กๆฝึกเดินที่บ้านได้นะคะ ต่อไปมารยาทต่อไปนั่งอย่างถูกวิธี มารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธี สมมุติว่ามีผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้อยู่ หนูจะนั่งแบบไหน นั่งอย่างถูกวิธี ให้เด็กๆนั่งพับเพียบ ทั้งเด็กหญิงและเด็กชายนะคะ นั่งพับเพียบ ถ้าหนูนุ่งกระโปรงให้เอากระโปรงคลุมเข่าไว้ มือวางไว้บนตัก ไม่เล่นหยอกล้อกันนะคะ นั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ ให้เด็กๆฝึกนั่งตามคุณครูบอกนะคะ มารยาทต่อไปมารยาทการนอนอย่างถูกวิธี เวลานอน ไม่ว่าจะนอนอยู่ที่บ้านหรือนอนอยู่ที่โรงเรียนรวมกันหลายๆคน เวลานอนก็นอนที่นอนตัวเอง ไม่เอาขาเอาแขนไปก่ายคนอื่น นอนให้สุภาพนะคะ นี่คือมารยาทการนอนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูสมคิดขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆทำตามที่คุณครูบอกนะคะ สวัสดีค่ะ